สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แต่เวลาเฮ็ดคลิปอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> มาเบิ่งอันนี้เสิร์ชผลไม้องุ่นพันยักษ์เพื่อนๆ เสิร์ชได้มาจากลีเดลหน่วยใหญ่ใหญ่จ้าโอ้ยหน่วยนี่เน่าเพื่อนๆเห็นบ่แต่เสียดายแท้ได้สิปาดทิ่มจ้าปาดทิ่มเครื่องนึงมาเบิ่งในเพื่อนๆใหญ่บ่พุ่นบ่แม่นน้อยๆเด้บ่แม่นไอ้นั่นบ่แม่นธรรมดาเด้บักงุ่นแหมบักบักองุ่นบักงุ่นเพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยจะเอาไปล้างเพื่อนๆแพ็คหนึ่งได้น้อยหน่อยเพราะมันหน่วยใหญ่เนาะโอ้ยน้ำลายไหลเพื่อนๆจักสิหวานบ่หวานดอกหน่วยใหญ่ๆแบบนี้จักมาเบิ่งกันจ้าอ่ะเดี๋ยวจะไปล้างจักหน่อยนี่แล้วก็นี่เบิ่งว่าผลไม้สืดบักม่วงบักม่วงงามงามเพื่อนๆเห็นบ่สิเอามาให้ข้าวเหนียวบักม่วงให้ลูกชายบักม่วงได้มาสี่หน่วยจ้าแต่มื้ออื่นวันจันทร์จะไปซื้อมาอีกจักสี่ห้าหน่วยอยู่มาถิ่มไว้เพื่อนๆมาปล่อยไว้ให้มันให้มันสุกเองตามธรรมชาติเนาะเอามาถิ่มไว้ในตะกร้านี่ล่ะจ้าแต่สิให้เบิ่งหมากอันนี้อันนี้ใส่บ้างก่อนจักว่ายกขึ้นให้ยังดอกมองว่างก็มี <laughs> มองหน่อยเพื่อนๆหมากอีหยังนี่ผู้ใดฮู้เขียนมาบอกเสิร์ชในเด้อนี่เสิร์ชเห็นมาโดนหลายแต่ว่าบ่เคยซื้อกินจักเที่ยงวดนี้ก็เลยซื้อมาลองจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่งตามสภาพข้างนอกแล้วสิว่ามันคือมันคือบักยอบักยอบานเสิร์ชเนาะที่เขาเอามาตำเฮ็ดเป็นแจ่วนั่นแหมโอ้ยน้ำลายไหลบ่แรงตำบักยอเพื่อนๆน้ำลายไหลออกมาทันทีเลยภาษาเยอรมันเขาเอิ้น Kaktusfeigen เพื่อนๆภาษาไทยเอิ้นบักยอบ่เสือบ่รู้จักเขียนมาบอกเสือเด้อเพื่อนๆเด้อที่จริงเสือก็มี Übersetzung อยู่จ้าของภาษาเยอรมันแต่ว่าเสิร์ชเฮ็ดคลิปแล้วเสือก็เลยเว้าในคลิปซะก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งย้อนหลังจ้าว่ามันแปลว่าอิหยังเออเสือก็สิล้างเพื่อนๆแล้วเสือก็สิพาเพื่อนๆไปนั่งกินอยู่โต๊ะดีๆจ้าไปนั่งกินแล้วก็เว้าเล่นเว้าหัวกันคือเก่านั่นล่ะจ้าเพื่อนๆจะเป็นจั่งน้ำลายแตกกันคิดเรื่องส้มๆมาแล้วมันน้ำลายสิไหลโลดเอาไปใกล้ๆแหน่เห็นบ่อันตรายเพื่อนๆผลไม้สีแบบนี้ที่อันใดก็เปื้อนอันนั้นล่ะจ้าเบิ่งในมันได้เพื่อนๆเด้อในหลายหลายจ้าอืม แต่ว่ามันก็บ่เปรี้ยวเดะมันหวาน หวานปานน้ำตาลนะรสเพื่อนๆ อืม แซ่บ อืม ข้างในสีหวานแหวว แต่ว่าข้างนอกสีบ่งามจ้ะ บ่มีคนกินมีแต่เสิร์ชกิน มันก็สิปาดหน่วยใหม่ให้เบิ่ง อันนี้สีเหลืองจ้ะ เฮ้ยเด่นไปไกลแท้ หวานทุกสีเพื่อนๆ อืม อื่นเลยเพื่อนๆ <laughs> ได้หลาย คือบักสังเลยในมันในบักสัง ส่วนนี้ก็แม่น ถ้าบ่ปิดก็สิเป็นสีชมพูคือกันจ้ะเพื่อนๆสีบานเย็น สิเป็นแบบนี้ สิก็สิมาซิมหมากองุ่นเบิ่งวันนี้ <coughs> องุ่นหน่วยใหญ่ใหญ่แต่ว่าสิหวานบ่ ลูกชายเสร็จกินอยู่คันมันคันเป็นองุ่น อืม แซ่บเพื่อนๆอืมแดดออก แสงมันเข้าเพื่อนๆ เออ ตกลงองุ่นนี่หวานจ้า แต่ว่า แต่ก็สิบ่กินดอกเพื่อนๆ เก็บไปทาลูกจ้ามันมีหน่อย <laughs> ตอนแรกว่าสิเอามากิน คิดไปคิดมาบ่กินดีกว่ามันแซ่บเพื่อนๆ เอาไปทาลูกชาย เสร็จก็สิมากินแต่หมากอันนี้ล่ะจ้า ก็สิมีส่ำนี้ล่ะมีสามมีสามหน่วยนี่ล่ะหมากอันนี้ จักหน่วยหนึ่งสองสามสามหน่วย เสร็จก็สิมากินอันนี้แล้วก็สิปิดคลิปเลยจ้าสิบ่เฮ็ดคลิปโดนดอก เฮ็ดคลิปทักทายซื่อๆอาทิตย์หน้าสิสิบ่เฮ็ดคลิปเด้อเพื่อนๆเด้อสิบ่ลงคลิปจ้า เสาร์เสาร์อาทิตย์หน้า เพราะว่าแม่ผัวก็สิมาเนาะแม่แม่ย่าสิมา กับไอ้ กับลูกสาวเพิ่นจ้า กับลูกกับหลานอีกสองสามคน เสร็จก็สิยากทำความสะอาดแล้วก็ไอ้เตรียมของเนาะ เสร็จก็สิบ่ลงคลิปดอกเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เสร็จก็สิบ่ถ่ายให้เบิ่งนำจ้าเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวของครอบครัวเสิร์ชเนาะ สองปีสามปีเจอกันทีหนึ่งก็มีแนวสิเว้ากันหลายจ้าเสือก็คือสิคือบอกแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก ก็สิเป็น ก็สิเป็นอาพู้นล่ะจ้าอีกสองอาทิตย์พู้นล่ะจั่งจะได้ลงคลิปต่อไปเนาะ อืม แซ่บอีหลีเพื่อนๆหวานจ้า ตอนแรกสิว่าสิมาเฮ็ดคลิปอันนั้นคลิปเอ่อ งานใหม่เสิร์ช แต่ว่า บ่ทันมีอารมณ์ที่สิเว้าเพื่อนๆ เดี๋ยวหาอารมณ์ดีๆมื้ออารมณ์ดีๆ สิเฮ็ดคลิปให้จ้า เป็นจั่งซี้ล่ะเสิร์ช คันสิเฮ็ดคลิปเว้าต้องหามื้อจ้าหามื้อหาเว็น <laughs> เพราะว่าเสิร์ชเป็นคนบ่มักเว้าเพื่อนๆ แต่สงสัยอยู่นี่หรือว่าเขากินทั้งเปลือกเพื่อนๆเขาเอาเปลือกออกบ่ ฉันก็เสียดายแท้เสียดายเปลือกมันคันสิเอาถิ้มก็ได้ ผู้ใดรู้บอกเสิร์ชมาแหน่เด้อนี่เขากินเปลือกกันบ่นี่ ปาดอีกหน่วยใหม่กันนะ กินแล้วลืดเลยเพื่อนๆห้ามยำเพราะว่าในมันแข็งคือในบักสัง เอายับไป ไปถ่ายลูกชาย โอ้ย อืม ว่าสิเว้าหยังอีกเนาะฉันก็ลืมล่ะ หือ หวยนี่สีบ่งามจ้ะ สีสันบ่สดใสแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า อืม เรื่อง YouTube เสิร์ชเด้อเพื่อนๆเด้อ <coughs> ชั่วโมงเสิร์ชลดลงจ้ะ ลดลงทุกมื้อทุกมื้อเพื่อนๆ <laughs> เป็นเหลือพอร้อยชั่วโมงบ่บุนี่เสิร์ชก็บ่สนใจเด้เพื่อนๆ <coughs> มันสิลดก็มันลดไปจ้ะ ช่วงนี้ติดละครเพื่อนๆ ติดละคร เที่ยวลี่ลี่ไปลี่มาอยู่หั้นเวลาเขาร้องเพลงเวลาเขาโฆษณาหรือว่าเวลา ตอนไหนที่เจ้าของบ่มักให้ลี่ไปจ้ะเขาบ่ให้ลี่เสือก็ลี่ อันใดที่เฮ็ดผิดกฎแหน่เขาก็สิตัดชั่วโมงเสิร์ชไป เอาตรงๆบอกตรงๆ <coughs> บอกตรงๆเด้อเพื่อนๆเฮ็ดไปซื่อๆนี่ล่ะจ้ะเฮ็ด YouTube บ่ได้หวังชั่วโมงหรอกเพื่อนๆว่าบ่หวังก็บ่แม่นหวังอยู่แต่ว่าในเมื่อมันบ่ได้ก็ปล่อยมันไปจ้ะ เสือติดละคร <laughs> เที่ยวลี่อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเพื่อนๆลี่อันใดที่บ่มักออกไป ที่จริงเขาห้ามเฮ็ดเนาะ เพื่อนๆหลายคนอาจสิรู้แหละเนาะ เพราะเสือก็มีงานของเสืออยู่แล้วเนาะ บางทีคิดได้เพื่อนๆว่าสิเซาเฮ็ด YouTube เพราะอิหยังรู้บ่ มันบ่คุ้มดอก มันบ่จั่งใดล่ะ ลูกชายเสือก็ว่าอยู่ โอ๊ยเซาเฮ็ดซะแม่ <laughs> เฮ็ดไปก็บ่ บ่มีประโยชน์อิหยังดอก เงินก็บ่ได้ เสียเวลากับของอีกต่างหาก ลูกชายเสิร์ชว่า มันก็แม่นความลูกชายเสิร์ชอยู่ แต่ว่า คือเสิร์ชบอกหั้นล่ะ เฮ็ดไปแต่เสิร์ชเป็นคนมักโชว์เพื่อนๆ มักอวด อืม แสงแดด จักสิเว้าอิหยังเพื่อนๆ อือ ป๊าดโถ เบิ่งในมันแหน่เพื่อนๆ <coughs> อย่าจะคิดว่าเสิร์ชมีหลายชั่ว ไอ้ชั่วโมงหลายเด้อ บ่หลายจักเม็ดเพื่อนๆ ลดซุมื้อจ้า คือเสิร์ชบอกนั่นล่ะ เพราะว่าเสิร์ชเฮ็ดเพื่อความสนุกเนาะ นานๆเพื่อนๆ ห้า ห้าเดือนหรือว่าหกเดือน เสิร์ชจะมาเบิ่งชั่วโมงทีหนึ่งจ้ะว่ามีหลายปานใดแล้ว <laughs> เฮ็ดคลิปแต่เพื่อนๆแต่ว่าบ่เบิ่ง บ่ได้เบิ่งชั่วโมง บ่ได้หวังอิหยังมากมายหั้นนะ เฮ็ดไปเพื่อความสนุกจ้ะ อืม อะ เบิดแล้วเพื่อนๆบัดนี้ เหลือแต่เปลือก เสียดายเปลือกเนาะ บ่คิดบ่ฝันดอกว่าเจ้าของสิได้เงินจาก YouTube มาใช้ ถ้า YouTube สิตั้งกฎหลายๆจั่งซี้ โอ๊ย บ่มีทางดอกว่าเธอสิเฮ็ดได้ <laughs> แล้วเสือก็สิเอางานเสือเป็นใหญ่จ้ะ เสือสิบ่มาเอา บ่ บ่เอา YouTube เป็นใหญ่ อืม เอาไปไกลๆเพราะอิหยังรู้บ่ กินบ่ได้เพื่อนๆมันสิกินเบิด เนาะแล้วสิบ่ฮอดลูกชาย อันใดมาแซ่บก็คิดฮอดลูกไว้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้ไกลๆ เนาะ สิเว้าอิหยังต่อเนาะบาดนี้ คือเป็นเจ็บๆเนาะอันนี้ อ่าหนิกศอกบ่ได้เจ็บ โอ๊ยแผล เนี่ย เครื่องจักรบ่แม่นเครื่องจักรดอกเครื่องไอ้อิหยังก็ เว้าบ่ถูกดอกภาษาไทยก็ได้ มันดาดแขนเพื่อนๆดาดเดียดบัดหนึ่งเจ็บจ้า แขนเสียไอ้ไหมพรมก็มาก่อมันเป็นเกล็ดอยู่นี่ก็เจ็บไปนำบัดนี้ มีแต่แผลเด้อเพื่อนๆงานเสิร์ช มือก็พอมือจ้ะ เป็นแผลแล้วค่ะมันเซาแหน่ก็เป็นนูนๆขึ้นบัดนี้ จักเป็นอิหยังเฒ่ามาเพื่อนๆมือจากเคยเรียวงามก็เป็นเป็นตะเมาะตะแมะขึ้นเป็นน้ำตามข้อตามอิหยังนี่ จักว่าเป็นโรคอิหยังดอก ที่จริงแผลหลายหลายเดะ แต่ว่ามันกล้องมันอยู่ไกลมันบ่เห็นจ้ะ มีแต่แผลเพื่อนๆเห็นบ่ บ่เห็นดอกมันไกลโพด บ่มีแนวสิเว้างานถือว่าเป็นงานสำบายเดะ งานหนักแต่ว่าสิเป็นผู้หญิงที่แบบว่าบ่สนใจความงามจ้ะเพื่อนๆ เนาะสนใจแต่งานกับของว่าได้รับอิหยังมอบหมายมา สิบ่มามาสิบ่เลี้ยงไอ้คืออิหยังบ่หวงแหนร่างกายเจ้าของอะนะ จ้ะจักนาทีแล้วเพื่อนๆคือเสิร์ชบอกแล้วคลิปนี้สิว่าเสิร์ชสิบ่เฮ็ดโดนซั้นเดะ จ้าอาทิตย์หน้าบ่เฮ็ดคลิปเด้อเพื่อนๆเด้ออาทิตย์หน้าพู้นล่ะจ้ะอาทิตย์ต่อไปจั่งสิได้ลงคลิปอีกเนาะประมาณสองอาทิตย์เด้อเพื่อนๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า